เพราะมันไม่ใช่แค่ก้อนกรวดในรองเท้าล่ะมันอาจจะเป็นก้อนหินที่หล่นทับลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะปฏิเสธยากอย่างน้อยที่สุดสองในหกเรื่องเนี่ยคือเรื่องคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยสองก็คือเรื่องชั้นสิบสี่ คุณธีรยุทธ์คือคนที่ยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญและยุบพรรคก้าวไกลสำเร็จแล้วนะครับ
สุทธิชัยหยุ่นเหยียบซ้ำ แม้ว-อิ๊ง-เพื่อไทย อวยธีรยุทธมือปราบก้าวไกล ลั่นขยี้ปมชั้น สิบสี่ และครอบงำพรรคจากกรณีค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการการเมืองเลยก็ว่าได้ หลังจากที่นายธีรยุทธสุวรรณเกษรได้มีการนำคำร้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ประกอบด้วยคำร้อง หกสิบห้า หน้า และเอกสารประกอบอีกจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสาม แผ่น รวมคำร้องค่ะ แล้วก็เอกสารประกอบชุดละ ห้าร้อยแปด แผ่น จำนวนทั้งสิ้น สิบ ชุด รวมเอกสารทั้งสิ้น ห้าพันแปดสิบ แผ่น มีการยื่นคำร้องค่ะ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญโปรดวินิจฉัยสั่งการให้นายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่สองเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ซึ่งเนื้อหาที่ได้มีการยื่นค่ะก็ได้มีการแบ่งออกเป็น หก ประเด็นคร่าวๆก็คือ หนึ่ง ค่ะมีการสั่งการพรรคเพื่อไทยให้รัฐบาลจัดที่พักชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจระหว่างต้องโทษจำคุกเป็นการบ่อนทำลายพระเกียรติยศสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง สมคบสมเด็จฮุนเซนเอื้อประโยชน์กัมพูชาละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทย สาม สั่งพรรคเพื่อไทยร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชนที่ก่อตั้งโดยบุคคลที่มีพฤติการล้มล้างการปกครอง สี่ สั่งพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนายกหลังนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่ง ห้า สั่งพรรคเพื่อไทยขับพรรคพลังประชารัฐพ้นรัฐบาล และ หก สั่งพรรคเพื่อไทยนำนโยบายของตัวเองแถลงต่อสภา ต่อมาค่ะนายสุทธิชัยแซ่หยุ่นอดีตประธานกรรมการเนชั่นกรุ๊ปก็ได้มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับการยื่นของนายธีรยุทธ์ในครั้งนี้ว่าอ่านคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ หก หัวข้อของธีรยุทธ์อาจดูเหมือนลากประเด็นโยงไปโยงมาไร้ทิศทางแต่เนื้อหาประเด็นข้อกล่าวหาหลักๆเช่นเรื่องชั้น สิบสี่ และครอบงำมีสาระที่นายทักษิณและเพื่อไทยหรือว่าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแค่หนึ่งในหกเรื่องหากหลักฐานมัดแน่นก็เป็นหัวเชื้อไฟลามทุ่งได้และก็ได้มีการจัดรายการค่ะสุทธิชัยไลฟ์บางช่วงก็มีการบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรมีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อคุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยอ้างถึงพฤติกรรมหกประการที่คุณธีรยุทธ์อ้างว่าเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้เกี่ยวโยงถึงการล้มล้างการปกครองซึ่งน่าสนใจว่ามันคืออะไรอย่างไร และยังมีการกล่าวยกย่องผลงานของนายธีรยุทธ์ด้วยว่าคุณธีรยุทธ์คือคนที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญและยุบพรรคก้าวไกลสำเร็จมาแล้วดังนั้นคุณธีรยุทธ์ครั้งนี้ถ้าอ่านเอกสารทั้งหมด หกสิบห้า หน้าและมีหลักฐานเอกสารประกอบอีก ห้าพัน กว่าหน้ากล่าวหาคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยการกระทำต่างๆเหล่านั้นถ้าอ่านให้ละเอียดเห็นว่ามีอะไรแปลกๆว่าคุณธีรยุทธ์โยงโน่นโยงนี่ไปได้บางทีก็ฟังดูไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยและนักกฎหมายที่อยู่ฝั่งพรรคเพื่อไทยคงต้องคิดหนักเหมือนกันครับเพราะมันไม่ใช่แค่ก้อนกรวดในรองเท้าแล้วมันอาจจะเป็นก้อนหินที่หล่นลงมาทับเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันค่อนข้างจะไม่เป็นระบบเท่าไหร่คำร้องที่โยงเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่อ่านมันจะรู้สึกเกินเลยไปหรือเปล่าแต่ว่าตัวหลักๆเป้าหมายนั้นค่อนข้างแน่นแม่นยำแม้ว่าภาษาที่ใช้และโยงเรื่องราวไปจนถึงเรื่องการที่อ้างเป็นการล้มล้างการปกครองที่อ่านฟังแล้วไม่ค่อยจะน่าตื่นเต้นมันโยงกันได้อย่างไรแต่ถ้าพินิจพิจารณาก็จะเห็นมีเนื้อหาบางส่วนที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยอาจจะปฏิเสธยากอย่างน้อยที่สุดสองในหกเรื่องนี้ที่ผู้คนก็ตั้งคำถามมาอย่างยาวนานพอสมควรคือเรื่องคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยสองคือเรื่องชั้นสิบสี่ สองเรื่องนี้ถ้าหากหลักฐานมัดแน่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุณธีรยุทธ์เป็นคนแจ้งร้องหรือจะเป็นใครก็ตามเพราะเรื่องนี้ก็มีการเดินทางไปตามเส้นทางของการร้องหลังจากการสอบสวนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไปแล้วและมีคนตามเรื่องนี้พอสมควรส่วนเรื่องครอบงำนั้นมีคนพูดมาอย่างยาวนานพอสมควรและผมเชื่อว่ามีคนเก็บหลักฐานต่างๆเหล่านี้นี่เป็นสองเรื่องจากในหกเรื่องที่น่าจะทำให้คุณทักษิณคิดหนักพอสมควรประมาทไม่ได้พูดง่ายๆจะทำเป็นไปบอกว่าโอ้ยเรื่องไร้สาระเรื่องเหล่านี้คุณธีรยุทธ์เอามาจากไหนถูกพรรคพลังประชารัฐใช้หรือเปล่าเพราะว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นคนจุดประกายจุดกระแสขึ้นมาแล้วเรื่องนี้คุณไพบูลย์ขู่เอาไว้ว่าการเปิดโปงครั้งนี้จะทำให้พรรคใหญ่พรรคร่วมรัฐบาลนั้นมีอันล่มสลายนั้นจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าดูจากเนื้อหาก็กำกำกึ่งกึ่งแต่กำกำกึ่งกึ่งนี่แหละที่ผ่านมาการเมืองไทยการตีความการใช้ดุลยพินิจการอ้างมาตราโน้นมาตรานี้โยงกันจนเป็นเรื่องเป็นราวได้มันก็อาจจะเป็นหัวเชื้อที่จะนำไปสู่ความวุ่นวายยุ่งยากสำหรับการเมืองได้ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนจะพูดว่าถ้าคุณแพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกในเร็ววันนี้ใครจะมาแทนในช่วงท้ายค่ะก็ยังมีการบอกอีกว่าการยื่นของนายธีรยุทธ์นั้นบางคนอาจจะมองว่าไม่ได้มีสาระอะไรแต่หลายคนก็มีการบอกว่า ถ้าผมเป็นทักษิณนะผมก็จะต้องคิดหนักแล้วก็จะต้องเตรียมหาแผนสำรองเอาไว้เพราะว่ามันมีอะไรที่แปลกๆพิลึกแล้วเกมการเมืองในประเทศไทยนั้นประมาทไม่ได้จริงๆเหมือนที่อุ๊งอิ๊งต้องขึ้นมาแบบไม่พร้อมที่ปรากฏขึ้นมาชัดเจนในเวลานี้พร้อมกับมีการเปรียบเปรยว่าการยื่นของนายธีรยุทธ์นั้นเพียงแค่หนึ่งหรือสองข้อโยนไปเหมือนโยนดินเหนียวใส่ฝาผนังโยนสิบข้อมันไปติดอยู่สัก สองถึงสาม ก้อนกำแพงนั้นก็เปรอะได้พอสมควรพร้อมกับมีการบอกว่าเดือนตุลามีอาถรรพ์การเมืองสำหรับประเทศไทยจริงๆโดยงานนี้ค่ะผลจากการยื่นจะเป็นอย่างไรเราคนไทยค่ะก็จะต้องมีการจับตาการวินิจฉัยต่อไปแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้สำหรับนายสุทธิชัยหยุ่นนั้นถือว่าเป็นการออกมาขยี้ซ้ำสางแค้นนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยหรือไม่เพราะจากคำพูดค่ะก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับการยื่นในครั้งนี้ของนายธีรยุทธ์ไม่น้อยอีกทั้งที่ผ่านมาค่ะมุมมองของคนพรรคเพื่อไทยกับนายสุทธิชัยหยุ่นนั้นไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าใดนักเพราะนายทักษิณเคยมีการสร้างบาดแผลเอาไว้ให้กับนายสุทธิชัยมาก่อนโดยนายสุทธิชัยหยุ่นค่ะเคยมีการออกมาพูดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในงานเพื่อที่จะอำลาเนชั่นของตนเองว่าตอนคุณทักษิณเป็นนายกเขาสั่งห้ามบริษัทในเครือห้ามหน่วยงานราชการห้ามทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาลงโฆษณากับเนชั่นตอนนั้นไม่มีใครกล้าคบกับเราเลยผมจำได้ว่าเคยพบกับนักธุรกิจคนหนึ่งเขาก็บอกว่าขอโทษนะที่ไม่สามารถจะคุยกับคุณได้เพราะกลัวว่ารัฐบาลจะเล่นงานผมก็บอกว่า bye bye แล้วกลับไปก่อนแม้กระทั่งด้านนายอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็ยังเคยมีการออกมาทวิตข้อความเล่นงานนายสุทธิชัยหยุ่นว่าสุทธิชัยหยุ่นคือคนของรัฐประหารเป็นหนึ่งในคณะกรรมการปฏิรูปสื่อสารของคสช.พร้อมกับมีการแนบภาพเอกสารรายชื่อคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนโดยก็พยายามค่ะที่จะโจมตีว่านายสุทธิชัยหยุ่นมีการออกมาเคลื่อนไหวขยี้พรรคเพื่อไทยและตั้งข้อกังขานายทักษิณนั้นมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะหากการยื่นศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ของนายธีรยุทธ์บังเกิดผลทำให้นายทักษิณต้องกลับเข้าเรือนจำอุ๊งอิ๊งหลุดจากนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยถูกยุบไม่แน่ว่าคนที่จะดีใจกับเรื่องนี้หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นนายสุทธิชัยหยุ่นด้วยหรือไม่